โอเคครับ <coughs> ตัวแรกก็จะเป็นตีนเตะผสมแมลงนะครับ ส่งมาเป็นการเทสเหยื่อส่งให้น้าแม็กนะครับน้าแม็กที่ เป็นนายทหารนะครับผมนะก็จะเทสให้ดูนะหกใบหกเสียงนะครับผมนะฮะให้ดูความแตกต่างทีละใบเลยนะครับผมนะเดี๋ยวตัวฟังนะครับ ตัวนี้แมลงผสมตีนเตะนะครับผม ตัวนี้จะดังแป๊ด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 เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับขอเปลี่ยนเหยื่อนะครับจะไม่ตัดนะครับ จะไปเลยนะครับ เปลี่ยนใบพัดนะครับ ครับ ดูได้นะครับต่อไปจะเป็นเสียง ตีนเตะนะฮะตีนเตะยักษ์ผสมเขียดนะครับผมนะฮะก็มาฟังนะครับ เวลาเป็นเหยื่อแป๊บ ตีนเตะยักษ์ผสมเขียดนะครับ หกใบหกเสียงนะครับผมนี่นะฮะ <coughs> ตรงนี้จะมีเขี้ยวหักหน่อยๆนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเขี้ยวหักหน่อยๆนะครับ จะเป็นเสียงเขียดปลายๆนะครับตีนเตะเยอะๆฟังนะครับ ยังปรับได้อีกนะครับไปหัดปรับเอานะครับผมนะฮะ โอเคครับตัวต่อไปเลยนะครับผมนะฮะรีบนะครับ <coughs> ฝนจะมาด้วยนะครับ ต่อไป ต่อไปเป็นเสียงอ่าตีนเตะผสมอ่ะเขียดนะครับผมนะฮะ มันจะมีเสียงผสมนะครับ ใบเขาจะเหยียดมาเฉยๆนะครับดูนะฮะ ไม่งอนะครับเหยียดเฉียงๆมาเฉยๆนะฮะจะกลายเป็นเสียงแมลงนะครับ แมลงตีนเตะผสมแมลงนะครับแล้วก็มีเขียดผสมยาวๆนะครับดูนะครับตัวนี้ เสียงจะใหญ่มากนะครับ สูบกัดนะก็สูบเล็ก โอเคครับต่อไปเลยนะครับผมนะฮะ ต่อไปเลย ต่อไปจะเป็นงานลุยนะครับผมงานลุยจะมีลูกปัดนำหน้านะครับลุยป่านะครับเป็นเสียงกึ่งกบกระโดดผสมตีนเตะนะครับ เป็นกึ่งกบกระโดดผสมตีนเตะนะครับผมนะ เอาไว้ตีปลาช่อนในทุ่งนานะครับผมนะฮะเป็นงานลุยนะครับใบพัดลุยนะครับ โอเค ฟังกันเลย มันจะสับถี่มากเลยฮะ ตีนเตะผสมกบกระโดดนะสับถี่ๆนะฮะ ถ้าหมุนเร็วก็จะเป็นตีนเตะล้วนๆนะครับเนี่ยหมุนเร็วนะครับจะเป็นตีนเตะล้วนๆ ใบเขาจะเหยียดไหมเฉยไม่มีเขี้ยวไม่มีอะไรครับมีลูกปัดนำหน้านะครับ นะ ลุยได้นะครับแบบนี้นะครับ โอเคครับต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นเสียงเขียดน้อยนะครับเสียงเขียดน้อย เสียงเขียดน้อย เป็นเป็นเสียงเขียดผสมตีนเตะนะฮะเขียดล้วนๆนะฮะไม่มีกบกระโดดไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับเขียดล้วนๆ แป๊ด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 นะครับผมนะ โอเคครับต่อไป ต่อไปเป็นเสียงนะผมนะ เสียงเขียดเหมือนกันนะครับแต่เล็กกว่านะครับเสียงเขียดออกแก้วๆนะครับ เขียดออกแก้วๆเป็นใบบางนะครับ เสียงจะเบามากนะไม่ลุยป่าเหมือนกันนะครับตัวนี้ไม่ลุยป่าเหมือนกัน ตัวที่มีลูกปัดนี่จะไว้ลุยป่านะครับผมนะฟังนะครับผม ตัวนี้เสียงเล็กมากนะครับไม่ลุยป่านะเขียดเล็กๆนะฮะ เป็ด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 เหมือนเขียดกระโดดนะฮะเขียดกระโดดบนน้ำนะฮะ โอเคครับผมตัวนี้จะเสียงเบามากนะแต่เป็นจะเป็นทรงแบบน้ำกระโดดเฉยๆนะพับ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 นะครับผมนะฮะ โอเคครับผม ทำไม มันขบปากตรงนั้นใช่ไหม หุ้ย อยู่ ปลาอะไร ปลาอะไรปลาโด ฮะ ปลาโด เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะเอาขึ้นเร็วขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น โอ้โห โดนนะฮะ เอาขึ้นเลยขึ้นเลย ปลาโดนะครับ ปลาโดหรือปลาช่อน โอ้โห โดนนะครับวิบวับนะฮะ บอกแล้วมันกัดปาก มันกัด
สวัสดีครับก็เป็นการ test ใบพัดให้น้าแม็กนะครับผมนะฮะก็น้องๆคนไหนที่สนใจที่จะทำเหยื่อนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อก็ได้นะครับสำหรับน้องๆที่ใครรู้อยากทำก็ลองไปดูที่คลิปด้านล่างนะครับผมอยู่ อี พี ต้นๆนะครับ มันจะเขียนว่า การปรับใบพัด สิบสอง เสียงนะครับผมหรือการทำ เหยื่อที่ชาร์จไวที่สุดในโลกนะครับผมก็โม้ไปงั้นนะฮะแต่มันชาร์จไวจริงๆนะครับผมนะฮะก็ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยตอนนี้ฝนตกนะครับผมนะก็ก็ต้องกลับแล้วนะครับผมนะฮะ ก็ต้องกลับแล้วนะครับก็น้องคนไหนอยากทำก็ลงดูได้นะครับผมนะใครที่อยากสนับสนุนคลิปก็บัญชีด้านล่างเลยครับใครอยากจะสั่งใบพัดตอนนี้ไม่ได้ทำเหยื่อนะครับเพราะไม่ว่างครับก็ดูแลทุเรียนอยู่นะครับก็น้องคนไหนที่ อยากได้ใบพัดที่มีเวลาทำก็สั่งได้นะครับนะฮะแต่ว่า body เหยื่อไม่มีนะครับจะสั่งเป็นใบพัดนะครับใบละเจ็ดสิบบาทนะครับนะนะไม่แพงมากนะครับไม่สูงมากเกินไปนะครับ สั่ง ได้นะครับผมนะฮะแค่นี้นะครับผมฝนตกแล้วนะครับผมจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วนะครับ
เออครับก็ดูปลากันนะครับชูมาชูมานะฮะ นะฮะไม่ใช่แม่คอกนะครับชะโดป่านะครับนี่โดนชะโดป่ามานะครับเดี๋ยวจะว่าแม่คอกนะครับเมื่อกี้ตีเรียกเอานะครับผมนะฮะน้องแต้มนะกำลังปรับเหยื่อนะฮะ ก็โดนไปสองตัวอีกตัวหนึ่งไม่ได้ถ่ายนะครับผมน้องตะตัวหนึ่งนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ